เฮ้ยพลมึง top แล้วเหรอวะ
เฮ้ย top อะไรวะ
เฮียมึงเก่งไหนวะ
เฮ้ยไม่ top แล้ว
เต็มมาสองปี
เออ top อะไรวะ
เฮ้ยเทวูเดินมาวะ
เนี่ยครับ
สวัสดีครับ เป็นไงคะแนนดีไหมพวกคุณ
จานดูแม่งนี่มันได้ top อีกแล้วอ่ะ
ดีมากเลยนะพล สิ่งที่คุณทำมันถูกต้องแล้วล่ะ
เฮ้ย
เก่งว่ะ
ยังไหนเนี่ย
เก่งอะไร
สรุปนะคะ การคอร์รัปชันมี สาม ลักษณะค่ะ หนึ่ง. การคอร์รัปชันของบุคคล สอง. การคอร์รัปชันระดับสถาบัน และ สาม. การคอร์รัปชันในรูประบบ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ครูหวังว่าพวกเธอจะเป็นเยาวชนไทยที่ดี อย่าโกงการสอบในครั้งนี้นะ โชคดีในการสอบค่ะ วันนี้หมดเวลาค่ะ
ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเสมอภาค ประชาชนทุกคนมีสิทธิแห่งความเป็นคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะยากดีมีจน เช่น สิทธิในด้านร่างกาย สิทธิในด้านทรัพย์สิน ทุกคนมีเสรีภาพในการกระทำใดๆ ได้หากเสรีภาพนั้นไม่ละเมิดต่อสิทธิ
เฮ้ยพลมึง top ไปแล้วเหรอวะ
เฮ้ยกูฟุกมั้ง
ไม่ใช่
ไม่ฟุกแล้ว
ฟุกมั้งจริง
ไม่เชื่อมึงหรอก
เฮ้ยฟุกแล้วจริง
โอ้ยฟุกมึงอย่า
เฮ้ยฟุกจริงเว้ย
เฮ้ยเจ๊อูเดินมาว่ะ
อันนี้ครับ
คะแนนดีไหมพวกคุณ
จ้ารู้แม่งดิมันได้ top อีกแล้วอ่ะ
คนดีมากเลยนะ สิ่งที่คุณทำมันถูกต้องแล้วล่ะ
ไม่โคตรเก่งเลยวะเก่งอะไรวะวะอะไรมาเก่งวะ
อย่ามาโม้นะ
โม้อะไรวะหมูกระทะอะไร
สรุปนะคะ การคอร์รัปชันมี สาม ลักษณะค่ะ หนึ่ง การคอร์รัปชันของบุคคล สอง การคอร์รัปชันระดับสถาบัน และ สาม การคอร์รัปชันในรูประบบ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ครูหวังว่าพวกเธอจะเป็นเยาวชนไทยที่ดี อย่าโกงการสอบในครั้งนี้นะ โชคดีในการสอบค่ะ วันนี้หมดเวลาค่ะ
อาจารย์ครับ คือ
ว่าไง
ผมอยากปรึกษาเรื่องที่อาจารย์สอนครับ
ทำไมครูสอนเธอไม่เข้าใจเหรอ
อ๋อเปล่าครับ คือผมอยากให้อาจารย์สอนพิเศษให้ครับ
อยากเป็นคนที่ถูกรัก อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่า
<laughs>
เฮ้ยพลมึง top ไปแล้วเหรอวะ
เฮ้ยฟุกมั้ง
ไม่ใช่นะ
เออน่าจะหรอเกิด
เออ
เฮ้ยฟุกอะไรจริง
มาแต่มาสองปีแล้วนะเว้ย
อะไรฟุกฟุกอะไรจริง
มึงอย่าโม้นะ
เฮ้ยเจ๊วูเดินมาว่ะ
เนี่ยครับ
สวัสดีครับคะแนนดีไหมพวกคุณ
จานดูแม่งดิแม่ง top อีกแล้วอ่ะ
คนดีมากเลยนะสิ่งที่คุณทำอ่ะมันถูกต้องแล้วล่ะ
ก็เก่งนะ
เก่งอะไรวะ
อืมไม่สุดยอดว่ะ
อะไรพวกมึงอ่ะ
โอ้
ทำได้ไงวะกูอยากได้
ยเอาสองตัวนะ
ใคร
มั่งว่ะ
สรุปนะคะการคอร์รัปชันมีสามลักษณะค่ะหนึ่งการคอร์รัปชันของบุคคลสองการคอร์รัปชันระดับสถาบันและสามการคอร์รัปชันในรูประบบ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ครูหวังว่าพวกเธอจะเป็นเยาวชนไทยที่ดีอย่าโกงการสอบในครั้งนี้นะโชคดีในการสอบค่ะ วันนี้หมดเวลาค่ะ
อาจารย์ครับ
อ้าวมนว่าไงล่ะ
คือผมอยากปรึกษาเรื่องที่อาจารย์สอนนะครับ
ทำไมครูสอนเธอไม่เข้าใจเหรอ
อ๋อเปล่าครับคือผมอยากให้อาจารย์สอนพิเศษให้หน่อยครับ
เธอจะให้ครูสอนยังไงดีล่ะ
ก็ สอนตัวต่อตัวได้ไหมครับ
สอนตัวต่อตัวเหรอ เสาร์นี้เธอว่างไหม
ว่างครับ
อ่ะงั้นเรียนเสาร์นี้แล้วกันนะ
ครับ
นี่ข้อสอบเก่าลองเอาไปทำดูเสร็จแล้วไหมครูดูตั้งใจทำแล้วจำให้ดีๆแนวนี้ออกข้อสอบบ่อยนะ
เสร็จแล้วครับอาจารย์
จำได้แล้วนะ
เฮ้ยเจวูเดินมาว่ะ
เนี่ยครับ
สวัสดีครับเป็นไงคะแนนดีไหมพวกคุณ
จานดูแม่งดิมันได้ top อีกแล้วอ่ะ
คนดีมากเลยนะสิ่งที่คุณทำอ่ะมันถูกต้องแล้วล่ะ
เก่งเลยว่ะ
เออไม่สุดยอดว่ะเออ
เก่งอะไรวะ เก่งอะไรวะ
อย่ามาถ่อมตัวนะ
ใครทำ
อ้าวกิมาทำอะไรเหรอ
เออคือว่าผมอยากจะเรียนพิเศษกับอาจารย์ครับ